สบายดีพ,พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทา่านผู้สมทุกท่านเนาะอันนี้มากรับร้านสาวเชงเก่าเซนเดิมมากับสาวมัตสาสื้อผาสาวมัดสาไปสมโทรศัพโท,ทรศพ <laughs> จกโทรศัพออกมาอีกแล้วโอ้คือสีงามช่ไวะ <laughs> ไม่เป็น <laughs> อะไรออ้ยเล็บตกใจ อ๋อมันไยนออกจุดพาพาไปร่านเบาหำอันนี้ห่านยังเนี่ยห่านบางกลวยห่านสมโทรศัพท์บางกลวยสวัสดีไม่ใส่ไ <c oughs> ปเจอคนหล่ออีกแล้ว <c> ต <oughs> ้งองแยงวะ ยังมาตกมายัเห็นได้หมยได้ยัไอ้ยักเห็นกันอยู่ประจำ c เ fc ไาดอพระเอกแด้นี่นะแสดง mv ยังเกาะเป็นแสดง mv หน้าเบิ่งตอนนะแมน กตนน้นะคือบรรยากาศข้างนอกยู่แถวปากซองนะพี่ดองแต่วก็ยังไม่ทันละเขาตลาดแต่ตลาดจะเข้าไปทางในตลาดจะเข้าไปเซ็นนั่นอยู่ข้างในอันนี้ตลาดเก่าเมืองปากซองกับบไดใหญ่บันไดดอเมืองปากซองกับบ่อซำสวรรค์เขตแต่สวรรค์เขตเราจะใหญ่อยู่ อันนี้เขาจะขายของดองไม่มีเค้กพร้อมอยากกินเค้กใครใจดีซื้อเค้กให้หน่อยแล้วน <c oughs> ี่ก็คือเมืองสองคอนของกองบัญชากา,ารปกสออันนี้บอกไปทางนี้เด้อปกสอปกศเมืองสองคอนเขาไปทางนี้เลยวันนี้มีย,ยังหลายเดอ้อพี่น้องเอ้ยมาให้เบิง้งบรรยากาศในเมืองซื่อเนาะจริงๆก็เขามากเกือบสูมมือ มีรถขายขายรถอาการคานอาการนักเ <laughs> ข <อ ICU S 2> ้าไอซียูตอนนี้ <laughs> แม่มเจ้าเอาเบอร์ใหม่เจ้าโทรหาโทรขอเบอร์นี่วะคโน้ตเจสบอดี้โนเจสบอดี้โอเคมีอะไรโทรหาได้ด้ <laughs> ขอบใจละลายไปแล้วบายบาย อาการอาการหายซิมหายซิปไอซียูเพามันคือตกแห้งแท้โทรศัพท์อย่างมันคือเพรแห้งแทะเป็นรถเหยียบอยู่สาฮะตกออกจากทุ่งเสือโจกออกจากทุ่งเสือที่เรตกออกจากทุ่งเสือไปไปทีนเงาหาะยังหลอดตลาดกันเด้อทุกคนพากันไปหลอดตลาดซื้อเครื่องซื้อของต่อสบายดีอีกรอบเด้อท่านผู้ชมสบายดีอีกรอบตอนนี้กะกำลังเข้ามาตลาด ปักสองเนาะสิบห้า้านเจ้าไปสานาฬิกาไปเบิง์สามโมงมันจะมีโมงค้องแท้แล้วเขามาแท้ไม่แต่แนาสอบในชีวิตชีวิตสาแปดคือขาดแแหนะพักนอนนี่เจ้าเหยียดนอนสบายๆเช่าวันทายเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยเด้อพี่น้อง สวยแตงามดีนัง่งวันนี้ท่านวันนี้เป็นปิด,เป,ปดเป็นปิดท่านเนะาะนโอ้ยพี่นะสบายดีไม่ค่ะไม่ค่ะนึกว่าปิดท่านแล้วปิดท่านแล้วนะพูดหูเงาเๆแล้วก็ถ่ายถ่าย คุณงามงามเลี่นคุณงามๆามอีเดอร์คุณงามงามกำลังสมสวยอยู่คุณงามงามเลือกได้ยังคุณเลอกคุณงามๆบอกให้เลือกเลือกเดี๋ยวนี้ดิมาคอร์นคอยนี่คอนี่เด้อคอนี่เด้อนี่จะสื่อนาใดบอกสื่อคุณแม่ก้อนจะรอแจ้งก่อนก็จะเสียหายเจ้าจะสื่อนาใดบอกจะสื่อนาใดโดย อยากได้จะบอกซื้อก่อนจะซื้อนะห姐ซื้อหยังแน่บอกซื้อขอแม่ก่อนเจ้าขอขอ่อยเจ้าผดผวาจิงแจ้งเขาได้ซื้อหูเจ้าซื้อหยังเจ้าซื้อหยังบอกซื้อขอแม่ก่อนสื้อหายได้ไหมว่าจเอาเงินหายนี่บอกซื้อก่อน ซื้อนั่นไดฮะซื้อ,อยังบะเนี่เอาเดี๋ยวขอใน่ยเด้อขอใน่ยเด้อ,อนนเอนี่ยเดย์หายแล้วพันกิฟต์เอาเดี๊ยเดี๋ยเดี๊ยจะเฝ้าบอกซื้อจังดิขอบขอบใจก่อนดิแห<จ>น่<จ>ยังยังใ,ใครยังบอกขอบใจได้พวกเธอพวกเธอไม่มองฉันใช่ไหมแต่ถ้าพวกเธอมาที่นี่พวกเธอก็จะมองฉันคนเดียว มองทั country, <laughs> so mm ้ง hmm. น mm ั hmm. ้นมีตะมองพอมีตะหอยอยู่เต็มไปยังองมองเออมองมอง่าฮ่าฮ่า่าย่าฮ่าฮ่าฮ่อฮ่าฮอาฮ่าฮ่าฮ่าฮาฮาฮ่ง ส่ได้เสื้อสไนราคาส่งปรงแบบนี้คะแนนเสื้อสไนราคาส่งยาวเนาะแล้วก็บ่มีฟองพมไหบ่มีขอบบ่มีขอบเล็งเป็นขอบไปเลยตะโก้ใช่ก็นั่งแท็กใช่ก็เอเไบ่ถัดส่งถัดท้ายส่งเล้ 0ตัวขึ้นไปาคาทาไรราคาส่งราคาส่งนนกิ่งสองพันกะ่งสองพันแต่ถ้าซื้อธรรมดาปีกเด้สหปีกตัวสหสหพันกีดซาเป็นกีดตัวึ้่นกันราคาเท่าไรวะแปดสิบแปดสิบบาทแปดสิบบาทจากั้นมาซื้ออาหารประจำเลยอย่างตลาดมาจะเหมื่อย ห้างก็ได้ยสายไฟสายหนึ่งทุกคนพอไฟยอยู่เฮือนนะเห็ุประตูอยู่เฮือนและสายไฟมันขาดเลยมาเสือสายไฟใหม่หาสิบพันกีบไปหาสิบห้าพันกีบเขาจะไปยันโควิดมั้ยนะเขาจะคือบูสไทแมสสิบสองพันสิองพันถ้าแป๊บ ซื้อแขนงไปจกต้นเอียงบุแขนงแขนงจะไปฟัดเสมูหนกโลกบ้าแท้เห็นว่ายา,ายนะ thank you กินอ่บัดเดินหรอตา <c oughs> <c oughs> พอดีสิบหาพันเนาะ हम लोग पर आए चाय

ข้างในสีน้ำตาลดูข้างในสีน้ำตาล 1 <laughs> มันดมีด้อาหามนสำคัญมันก็มีกันกันยามกันเด็ดสักสองเก่กินปวชบวเยี่สิบสองสี่แม็แปดสี่วอแปดน่อันนี้บ้ dan पुष्पा apa kepian dia malah ada dia malah sakit atas semua เขาละเขาเลยลอหน่งสามสิ้หาพันใช้หะว่าให้หแตหาชห้นแรกเาชแรแล้วก็ได้มกเล่อไงได้กระเทียมได้เนื้อหมูได้กได้มะแตงได้พักสองอย่างพักกัดดอกแล้วก็พักคะแนงพักคะแนนนี่ะแนงนี่แหละเอาไปทานกันหมูกิน แล้วเมียก็จะขอจบคลิปเพียงสำนีก่อนเด้ทำคุณสมทุกฐานฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมียในเด้อไปแล้วเจ้าสบายดี